สวัสดีครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาลงสระนะครับผมลงปลา มาเบิ่ง สระใหญ่ครับผม อันนี้น้ำแห้งแล้วเด้ อันนี้สระอยู่นาครับสระใหญ่ น้ำแห้งแล้วว่าหั่นนี่น้ำแห้งหน้าร้อนน้ำมันแห้งแล้วทีนี้ก็สิมาลงปลาตั่วบัดนี้ ปลาขอนอยู่ดากพู้นเดะ ข้างล่าง พาพี่น้องมาลงปลาเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะครับผมพาพี่น้องมาลงปลานะครับผม ในช่วงหน้าร้อนๆจั่งซี้ก็พาพี่น้องมาลุย สวนแล้วก็ลงปลานะครับผม มื้อนี้มานำพ่อเฒ่านะครับผมพ่อเฒ่าจับได้แหลูกหนึ่งก็พา พามานาเลยนะครับผมพามานาก็มีสระอยู่สระใหญ่สระหนึ่งนะครับผม ก็สิมีปลาข่อนนะครับผมก็สิมีพวกปลาดุกปลาข่อแหน่แล้วก็ปลาพวกที่เป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับผมก็มื้อนี้ก็มาหาปลาไปเฮ็ดแนวกินกันนะครับผม มื้อนี้ก็ใช้วิธีการลากแหเอานะครับผมเพราะว่าน้ำมันตื้นแรงนะครับผมน้ำมันตื้นน้ำบ่ลึก ก็สิใช้แหลาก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 ต้อนปลาเข้ามานะครับผมต้อนปลาเข้ามาหาตอไม้แล้วก็พากัน พากันงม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 เบิ่งว่ามีปลาอยู่หม้องใดแหน่ครับผม พ่อเฒ่าก็จับได้หมานหมานได้ปลาโตบักใหญ่ปลาข่อนะครับผมจับได้ปลาข่อโตหมานหมานตัวใหญ่ๆ เราจับได้ตัวแรกก็สิประมาณตัวละประมาณสองโลนี่ล่ะพี่น้อง สระนี้ก็ขุดไว้โดนแล้วนะครับผมแต่น้ำเพิ่งมาลดช่วงช่วง ช่วงประมาณหน้าร้อนเดือนเมษานี่นะครับผมน้ำเพิ่งลดนะครับผม ก็ได้โอกาสได้มาลงปลาเลยนะครับผม พ่อเฒ่าก็ได้โอกาสนะครับผมถอดเสื้อ ที่เห็นถอดเสื้อหลังแดงๆนั่นพ่อเฒ่าเด้ครับผมพ่อเฒ่าก็งมๆซาวๆเบิ่งหาปลาเบิ่งว่าสิได้ปลาน้อยปลาใหญ่ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็โยนขึ้นฝั่งนะครับผม ส่วนผมผมก็ยังหาบ่ได้จักตัวเลยนะครับผม กับพ่อเฒ่าก็ได้ประมาณสองสามตัวละ
เยอะมากเลยนะคะ นี่คือผลงาน พ่อเฒ่ากับลูกเขย สมัยใหม่ <laughs> พ่อเฒ่ายุคเก่าลูกเขยสมัยใหม่
หลังจากนั้นเราก็ได้รังสรรค์เมนูปลาข่อนะครับผม
คือไข่หำ
ต้มปลาข่อใส่ไข่มดแดงนะครับผม ก็ได้เข้าหม้อหนึ่งนะครับผม
อ๋อนี่มาขอ
บ่ถ่ายรูปนิ่งให้นะ
ก็ต้มปลาข่อก็เป็นอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเรานะครับผม ก็พาพี่น้องมา ซิมเบิ่งนะครับผม
เพราะว่ากินกับปลามันก็แซ่บอยู่เดะ
หลังจากนั้นเราก็ สิเอาปลาไปรังสรรค์เมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับผม
ถ่ายโดนบ่ซัม
ก็เมนูนี้ก็สิมีชื่อว่า
บ่นี่หอมแฮงเลยนี่
เมนู
กระชาย แล้วก็กระเทียม
ขนมจีนน้ำยาปลาข่อนะครับผมขนมจีนน้ำยาปลาข่อ
แล้วก็หอมแดง แล้วก็ตะไคร้เด้อ เครื่องก็เทศ
อันดับแรกเลยเราก็ต้มเอากระชายมาต้ม
ถ้าบ่ซั้นมันจะบ่หอม
เอาหัวหอมมาต้ม แล้วก็เอากระเทียมมาต้มนะครับผม ต้มใส่กับ
ปลาตัวใหญ่แรงจักสิเอาออกจั่งใดมันใหญ่แรง
ต้มใส่กับตะไคร้แล้วก็ใส่พริกนะครับผม
เออพอตักบ่ได้
แล้วก็
เออมา
ต้มให้มันเปื่อยๆนะครับผม
เธอยังมันใหญ่แรงข้อยเอาออกจั่งใดข้อยย้าน
อันนี้ก็ต้มปลารวมไปนำกันเลยนะครับผมพี่น้อง
มันหลุดมันหมุนเลย
ก็ตัก
หลังจากนั้นเราก็สิตักปลาขึ้นมานะครับผม
ค่อยๆตักสิ
แล้วก็ เอาปลา
มันสิบ่หลุดบ่ส่วนทางหลัง
ข่อนี่มาลอกเนื้อลอกหนังออก
ช้อนก็มีนั่นเออ
ลอกหนังออกนะครับผม
ช้อนมา
แล้วก็
มันใหญ่เกินเนาะ
ตำใส่กับเครื่องเทศที่เรามาได้มานะครับผม
โลสองโล
ตำให้มันแหลกแหลกแหลก
โอเค
โอ้ย
แล้วก็สิเอาไปเฮ็ดน้ำยา
เอา
ตัวใหญ่มาก
ปลาข่อนะครับผม น้ำยาขนมจีนนะครับผม
ตักบ่เบิดเลย
บ่เห็นมันมืดมืด
เดี๋ยวหน้าข้อยเจ้าถ่ายหน้าข้อยเฮ็ดหยัง
บ่เห็นเจ้าเลย มันมืดแรง
หึสามโลมันพอบ่แม่วะบ่ปากบ่อยู่เรากินสามคนไปนี่มันจะ